ขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานีสุราษฎร์ธานีเป็นขบวนรถเร็วเลขที่หนึ่งหกแปดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีกันตังไปทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์
โอเคขอบคุณนะครับ ผมยังมี ผมยังมีผู้ชายคนหนึ่งนะครับข้อผู้ชายอีกคนขึ้นมาเลยพี่เต้ครับขึ้นมารับดอกไม้ทีเดียวเลยครับเพื่อไม่เป็นการไม่เสียเวลานะครับ
เข้าสู่สถานีสุราษฎร์ธานีในชานชาลาที่หนึ่งครับ นำขบวนโดยอัสตอมนะครับ
ดอกไม้มาเลยครับใครจะพิเศษพิเศษรับเลยนะครับ
ภาพอาจจะสั่นนิดนึงนะครับ
ใครพิเศษเชิญนะครับพิเศษไปรับเลยการนี้ก็ได้ดี เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับ
อืม อัสตรอมนะ หมายเลข หมายอัสตรอมหมายเลข สี่หนึ่งสี่ห้าเฮ้ยใครปลุกผมไม่ว่าพุ่มเกราะซะด้วย เอ้ย โอ้โหอัสตอม สี่หนึ่งสี่ห้าเจอกับสี่สามศูนย์เจ็ดนะครับโอ้โหสุดยอดแล้ว เป็นรถเร็ว น่าจะคันเดียวนะที่ไม่มีรถบสสนะ คันสุดท้ายบยส หนึ่ง หนึ่งสามสามแปดนะ เนี่ยไปแล้วครับ จอดครับจอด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  โอ้